การใส่ซิลิโคนหน้าอกเหนือหรือใต้กล้ามเนื้อดีกว่ากันนะครับไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะฮะมีทั้งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะฮะการใส่ใต้กล้ามเนื้อนะครับมีข้อดีดังนี้นะมีความเป็นธรรมชาติในกรณีที่เสริมไปแล้วคนไข้ตัวเล็กผิวบางนะฮะการใส่ใต้กล้ามเนื้อจะป้องกันการเกิดเป็นบล็อกเป็นขอบของหน้าอกหลังเสริมได้นะครับข้อที่สองคือป้องกันการเกิดพังผืดหดรัดได้ดีกว่าการใส่เหนือกล้ามเนื้อในกรณีที่คนไข้ตัวเล็กผิวบางเช่นกันนะครับเพราะว่าเพราะงั้นอันนี้ข้อดีของการใส่เหนือกล้ามเนื้อจะมีสองข้อหลักๆเลยคือป้องกันพังผืดกับเป็นธรรมชาตินะข้อเสียก็มีนะข้อเสียของการเกิดของการใส่ซิลิโคนไว้ใต้กล้ามเนื้อก็มีข้อแรกเลยคือเจ็บมากกว่าการใส่เหนือกล้ามเนื้อนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคนไข้โดยเฉพาะถ้าหมอมือหนักหน่อยเนี่ยก็อาจจะทำให้มีอาการเจ็บปวดเหมือนที่เขาบอกว่าเป็นรถสิบล้อทับเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากการเสริมใต้กล้ามเนื้อทั้งนั้นนะแต่ณปัจจุบันเทคนิคดีขึ้นแพทย์ผ่าตัดมีเครื่องมือดีขึ้นเทคนิคของศัลยแพทย์ตกแต่งดีขึ้นการชอกช้ำจะน้อยกว่าแต่ก่อนการการใส่ใต้กล้ามเนื้อก็จะเจ็บน้อยกว่าสมัยก่อนเยอะเลยแต่ยังไงก็จะมีความเจ็บมากกว่าเหนือกล้ามเนื้ออย่างนิดหน่อยอยู่ดีนะครับ ทีนี้ การใส่เหนือกล้ามเนื้อข้อดีก็มีนะฮะไม่ใช่ว่ามันมันไม่มันไม่มีข้อดีนะการใส่เหนือกล้ามเนื้อถ้าคนไข้มีความหนาของเนื้อที่มากพอนะฮะมีความอวบมีไขมันที่หนาพอนะฮะสามารถใส่เหนือกล้ามเนื้อได้ข้อดีคือสวยเร็วสวยเร็วคือเข้าที่เร็วมากไม่ต้องรอให้มันบวมด้านบนนานๆไม่ต้องรอให้มันถ่วงลงมาเข้าที่ สามเดือนหกเดือนนะฮะการใส่เหนือกล้ามเนื้อเนี่ยเห็นผลเห็นทรงสวยภายในหนึ่งสัปดาห์นี่หมอพูดเลยนะครับแต่ต้องเลือกเคสนะถ้าคนไข้ที่ เนื้อน้อยๆเนื้อบางๆไม่สามารถที่จะใส่เหนือกล้ามเนื้อได้นะครับยังไงต้องใส่ใต้กล้ามเนื้อนะฮะอันนี้คือข้อดีเนาะ ข้อที่สองคือเอ่อไม่ไปรบกวนกล้ามเนื้อหน้าอกนะฮะกล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยในโดยเฉพาะในรายที่มีการเล่นกีฬาเป็นประจำมีการยกเวทยกอะไรเป็นนักกีฬาเนี่ยนะถ้าเราไม่ได้ไปรบกวนไม่ได้ไปยกกล้ามเนื้อขึ้นมานะฮะ เวลาเราออกกำลังกายนะมันจะมีความ คือกล้ามเนื้อมันก็อยู่ที่เดิมของเขาอะเราไม่ได้ไปยกกล้ามเนื้อเข้ามาเพราะงั้นเวลาเรามีการหดของกล้ามเนื้อเวลายกน้ำหนักพวกนี้มันจะไม่ไม่ได้มีการเต้นของหน้าอกเขาเรียกว่าภาวะหน้าอกเต้นเนี่ยเวลาเรายกเวทเนี่ยถ้าคนเสริมหน้าอกใต้กล้ามเนื้อบางทีมันจะมีการเต้นของหน้าอกขึ้นมาอย่างเงี้ยกระดิกอย่างนี้ได้เลยนะเพราะงั้นเนี่ยการเสริมเหนือกล้ามเนื้อจะไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับนะทีนี้การ ข้อเสียของการใส่เหนือกล้ามเนื้อก็มีเหมือนกันนะครับก็คือถ้าคนผิวบางเนื้อน้อยไปใส่เหนือกล้ามเนื้ออันนี้บอกเลยมีโอกาสเกิดพังผืดหดรัดมากกว่าใส่ใต้กล้ามเนื้อนะครับนะเพราะฉะนั้น ทั้งสองวิธี มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นควรจะเลือกโดย based on ร่างกายของตัวเรานะครับอย่าไปบอกว่าใส่ใต้กล้ามเนื้อดีกว่าใส่เหนือกล้ามเนื้อดีกว่าไปหาศัลยแพทย์ตกแต่งให้ศัลยแพทย์ตกแต่งตรวจแล้วก็บอกว่าเนี่ยวิธีเนี้ยมันเหมาะกับเรานะครับนะอันนี้ฝากไว้แค่นี้